ทันใดนั้นมีเสียงดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่งในความเงียบของหลุมมากมายนั้นเสียงนั้นดังมาก จนทำให้พลและราวิหยุดเดินทันทีร่างทั้งสองสั่นสะท้านกับเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธที่มาพร้อมกับความขุ่นเคือง ถามพวกเจ้าเป็นใครทำไมกล้าเข้ามาบริเวณหลุมทองคำของข้า เสียงนั้นก้องไปทั่วทั้งพื้นที่ทำให้ป่าและหลุมต่างๆดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมา พลและราวิหันมองกันด้วยความตกใจแม้ว่าเสียงนั้นจะมาอย่างกระทันหันแต่พวกเขาก็ยังคงพยายามตั้งสติให้ดี พลรู้สึกได้ถึงพลังที่รุนแรงและแปลกประหลาดในอากาศราวิกำลังคอยหาทางออก เราไม่มาที่นี่เพื่อขโมยอะไร ราวิพูดขึ้น เรามาที่นี่เพียงเพื่อสำรวจและพิสูจน์ว่ามีสมบัติหรือไม่เท่านั้นและไม่ได้คิดจะรบกวนใคร เสียงนั้นยังคงดังขึ้นแต่ครั้งนี้มันมีความโกรธเคืองมากขึ้น สำรวจสมบัติอย่างนั้นหรือไทยเจ้ากล้ามาพิสูจน์อะไรกันก่อน เจ้าทั้งสองไม่รู้จักผู้ที่เจ้ากำลังเผชิญอยู่หรือ ทันใดนั้นพวกเขาเริ่มเห็นเงาของบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนตัวออกมาจากหลุมทองคำร่างของมันมืดทึบและสูงใหญ่ จนทำให้ทั้งสองรู้สึกเหมือนยืนอยู่ตรงหน้าภูเขาสายตาของมันเป็นประกายด้วยความโกรธเกรี้ยว ข้าเป็นผู้เฝ้าหลุมทองคำเหล่านี้ เจ้าทั้งสองได้ข้ามเส้นที่ข้าได้ตั้งเอาไว้แล้ว เสียงนั้นกล่าวพร้อมกับร่างที่เริ่มปรากฏขึ้นเต็มตัวมันเป็นวิญญาณที่น่ากลัว แต่ก็มีอำนาจเหนือธรรมชาติที่น่าเกรงขาม พลรีบจับตะกรุดในมือเพื่อป้องกันตัวจากพลังที่มุ่งมาจากวิญญาณนี้ ขณะที่ราวิยืนนิ่ง และจับสายตาของวิญญาณนั้น พวกเรามาดี เขาคิดในใจ วิญญาณนั้นยังคงมองมาที่พวกเขาด้วยสายตาที่ดูเหมือนจะทะลุทะลวงเข้าไปในจิตใจของทั้งสอง พวกเจ้าต้องการอะไร ราวิคิดไม่ตกพวกเขายืนอยู่ในสถานการณ์ที่ทั้งยากและอันตรายแต่ด้วยความเชื่อมั่นในความสามารถของพลและการระมัดระวังตัวที่ราวิมีเขาก็รู้ว่าเขามีทางออกอย่างแน่นอน เราจะไม่ไปไหนจนกว่าจะหาคำตอบเรื่องทองคำที่นี่ ราวิพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจและพร้อมที่จะเผชิญหน้า ทันใดนั้นวิญญาณของคนแก่รูปร่างสูงใหญ่ในชุดขาวก็ปรากฏตัวออกมาจากเงามืดรอบหลุมทองคำเสียงกระทบของเท้าที่เดินไปบนพื้นหินแห้งๆแสดงให้เห็นถึงพลังที่มีการปรากฏของวิญญาณนั้น ทำให้พลและราวิรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่พัดผ่านร่างกายเสียงลมหวิว วิญญาณนั้นมีใบหน้าที่สงบนิ่งสายตาแฝงไปด้วยความรอบรู้มันดูเหมือนจะมองทั้งสองด้วยความสงสัย เจ้าทั้งสองมาถึงที่นี่ได้อย่างไร วิญญาณพูดด้วยเสียงที่ลึกและทรงพลังเสียงนั้นแฝงไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว เจ้าต้องการอะไร ราวิการพูดคุยกับวิญญาณเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ทำแต่เขาก็พูดขึ้นว่า เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อขโมยทองคำหรือทำให้ท่านไม่พอใจ เราแค่ต้องการค้นหาความลับของขุมทรัพย์และพิสูจน์ว่ามันมีอยู่จริงเท่านั้นเองครับ วิญญาณในชุดขาวขมวดคิ้วเล็กน้อยเหมือนกำลังพิจารณาคำพูดของราวิ คำพูดของเจ้าฟังดูจริงใจแต่เจ้าทั้งสองต้องพิสูจน์ว่าแค่มาดูทองเท่านั้นเองวิญญาณกล่าว พลรู้สึกได้ถึงพลังงานที่แผ่ออกมาจากวิญญาณร่างกายของเขารู้สึกหนักขึ้นเหมือนมีบางอย่างรั้งเขาไว้เขายังกำตะกรุดในมือและตั้งสมาธิพร้อมกับท่องมนต์เงียบๆแต่แล้ววิญญาณกลับพูดขึ้นว่า เจ้าหมายจะเอาชนะข้าด้วยวิชาอาคมงั้นหรือวิญญาณในชุดขาวหันไปมอง พล วิชาของเจ้าไม่สามารถหยุดข้าได้หรอก ราวิรู้สึกถึงอำนาจของวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ เราไม่ต้องการเอาชนะท่าน แต่เราต้องการเข้าให้ท่านรู้ว่า เรามีจุดประสงค์อะไรและต้องการอะไรจากที่นี่ วิญญาณในชุดขาวยิ้มเล็กน้อยความเศร้าในดวงตาของมันดูเหมือนจะลดลง เข้าใจแล้ว เจ้าทั้งสองมาที่นี่แค่อยากเห็นทองเยอะแยะมากมาย ใช่ไหมวิญญาณพูดด้วยน้ำเสียงที่คล้ายจะเป็นการยอมรับ ดีแล้ว ถ้าเช่นนั้นข้าจะให้โอกาสเจ้าทั้งสอง ทั้งสองยืนนิ่งฟังคำพูดของวิญญาณในชุดขาวใจของพลและราวิเต็มไปด้วยความสงสัย แต่พวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาต้องทำตามเงื่อนไขบางอย่างของวิญญาณนี้ เพื่อที่จะเข้าไปยังที่ที่ซ่อนทองอยู่ของบ้านขุมคำนี้ วิญญาณนั้นยกมือขวาขึ้น พร้อมกับประกายแสงสว่างที่พวยพุ่งพุ่งออกมา ท่านทั้งสอง ต้องผ่านการทดสอบหนึ่งครั้งหากท่านสามารถพิสูจน์ความสามารถและความตั้งใจของตนเองได้ข้าจะเปิดทางให้ ราวิและพลสบตากันเล็กน้อยทั้งสองรู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น พวกเขาต้องทำการทดสอบนี้ให้สำเร็จ ไม่เช่นนั้น อาจจะไม่มีโอกาสเข้าไปดูที่หลุมทองคำเราพร้อม ราวิกล่าวด้วยความมั่นใจขณะที่พลก็พยักหน้า วิญญาณในชุดขาวหรี่ตาลงอย่างพิจารณา ถ้าเช่นนั้นจงทำสิ่งนี้ให้สำเร็จแล้ว เจ้าจะได้ผ่านไปได้ ราวิยกมือขึ้นไหว้ด้วยท่าทางนอบน้อมและกล่าวด้วยเสียงที่สุภาพ ข้าทั้งสองมาที่นี่เพื่อพิสูจน์ว่าบ้านขุมคำนี้มีทรัพย์สมบัติจริงไหม แต่ไม่ได้มีเจตนามาเพื่อเอาสมบัติแต่อย่างใดขอรับ วิญญาณในชุดขาวยืนนิ่งฟังคำพูดของราวิดวงตาของมันเบื้องลึกดูเหมือนจะมองทะลุเข้าไปในจิตใจของทั้งสองพลังที่แผ่ออกจากร่างวิญญาณนั้น เต็มไปด้วยความลึกลับและอำนาจที่ไม่มีใครคาดเดาได้ เจ้าทั้งสองกล่าวว่ามาเพื่อพิสูจน์ วิญญาณในชุดขาวพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งแต่เต็มไปด้วยความชัดเจน แต่การพิสูจน์ไม่ใช่แค่คำพูด ต้องมีการกระทำที่แสดงออกมา พลยืนเงียบคิดตามคำของวิญญาณขณะที่ราวิยังคงยืน ในท่าทางสงบจิตใจมั่นคงเหมือนน้ำที่ไม่มีคลื่น ท่านต้องการให้เราทำอะไร ราวิถามขึ้นด้วยความมั่นใจในความตั้งใจของตนเอง ข้าทั้งสองพร้อมที่จะพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่า เราไม่ได้มีเจตนาที่จะขโมยสมบัติ วิญญาณในชุดขาวยืนนิ่งเหมือนกำลังพิจารณา การพิสูจน์ในครั้งนี้จะไม่ง่ายดาย วิญญาณกล่าว และชี้มือไปที่หลุมทองคำที่อยู่ใกล้ที่สุด เจ้าทั้งสองต้องตอบคำถามของข้าและหากคำตอบของเจ้าถูกต้องข้าจะเปิดทางให้ ราวิและพลพยักหน้าพร้อมกันพวกเขารู้ว่า นี่คือโอกาสเดียวที่จะสามารถเข้าไปสำรวจขุมทรัพย์ได้ วิญญาณในชุดขาวหันหน้ากลับไปและกล่าวคำถามออกมาด้วยเสียงที่มีน้ำหนัก คำถามแรกในโลกนี้มีสิ่งใดที่มีคุณค่ามากที่สุดสำหรับมนุษย์ ทรัพย์สมบัติที่มองเห็นได้หรือความรู้ที่ยากจะได้มาซึ่งหายาก ราวิและพลมองหน้ากันราวิรู้ว่าคำถามนี้ไม่ง่ายเขาคิดทบทวนคำถามนั้นในใจก่อนที่จะตอบ คำตอบของข้าข้าคิดว่าความรู้ที่หายากและยากจะได้มานั้นมีคุณค่ามากที่สุด ราวิกล่าว เพราะมันไม่สามารถถูกขโมยไปได้ มันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจและความคิดของมนุษย์ทุกคนที่มีความรู้จะสามารถนำไปใช้เพื่อสร้างสิ่งดีๆให้แก่สังคมได้ วิญญาณในชุดขาวพยักหน้าอย่างช้าๆดูเหมือนจะพึงพอใจกับคำตอบของราวิมันรออยู่นานก่อนจะพูดต่อ คำถามที่สอง เจ้าทั้งสองจะทำอย่างไร หากต้องเลือกระหว่างการช่วยเหลือผู้อื่นกับการเก็บสมบัติที่มีค่ามากมายให้ตัวเอง ราวิหันไปมองพลก่อนจะหันกลับมามองวิญญาณ และกล่าวว่า ถ้าหากเราต้องเลือกข้าคิดว่าเราจะช่วยเหลือผู้อื่น ก่อนเพราะการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น จะทำให้โลกนี้ดีขึ้นและสมบัติทั้งหมด จะเป็นของทุกคนไม่ใช่แค่ของเรา วิญญาณในชุดขาวนิ่งไปเล็กน้อยมันยิ้มบางๆราวกับเห็นอะไรบางอย่างในตัวของทั้งสองมันค่อยๆเอนตัวไปข้างหน้า และกล่าวเสียงที่ค่อนข้างอ่อนโยนขึ้น คำตอบของเจ้าทั้งสองช่างมีความหมาย และมาจากใจข้าพึงพอใจในคำตอบของพวกเจ้า พลและราวิหายใจโล่งขึ้นจากการที่พวกเขาผ่านคำถามทั้งสองไปได้ วิญญาณในชุดขาวยกมือขึ้นอย่างช้าๆ พร้อมกับประกายแสงที่เริ่มทอออกจากฝ่ามือของมัน ดีแล้ว ข้าจะเปิดทางให้พวกเจ้าเข้าไปดูสมบัติแห่งบ้านขุมคำนี้ แสงสว่างส่องสว่างไปทั่วทั้งพื้นที่ร่างของวิญญาณเริ่มหายไปท่ามกลางแสงนั้น แต่จำไว้ทรัพย์สมบัตินั้นมีค่าในตัวเอง แต่ความรู้และการกระทำที่ดีคือสมบัติที่แท้จริงที่เจ้าควรนำไปใช้ วิญญาณกล่าวแล้วหายไป ในที่สุดทางเดินที่ถูกปิดกั้นจากหลุม เริ่มเปิดออกและทั้งสองก็สามารถเดินไปต่อได้ เมื่อทั้งสองก้าวเข้าไปสู่พื้นที่ที่วิญญาณได้เปิดทางให้พวกเขาพบกับภาพที่น่าทึ่งสมบัติต่างๆ ที่มีค่าและเก่าแก่ถูกฝังอยู่ตามหลุมมากมายราวิทและพลมองไปทั่วทุกหลุมเต็มไปด้วยทองคำแท่งเงินเหรียญเพชรพลอยและสิ่งของล้ำค่ามากมายที่สะท้อนแสงจากไฟในมือของพวกเขา นี่มันเป็นจริง ราวิพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและไม่สามารถปิดบังความพอใจได้ บ้านขุมคำมีทรัพย์สมบัติจริงๆ พลยืนมองด้วยสายตาที่ตื่นตะลึง และความคิดที่หลากหลายเข้ามาในใจเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่า จะได้เห็นสิ่งเหล่านี้ ด้วยตาตัวเองขุมทรัพย์นี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเล่าขานกันมานานแต่ไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาพิสูจน์ ข้าเคยได้ยินเรื่องนี้จากตาบุญ พลพูดเบาๆ ท่านบอกว่าทรัพย์สมบัติที่แท้จริงไม่ได้มีค่าเท่ากับการกระทำที่ดี ราวิหันมามองพลก่อนจะยิ้มและตอบว่า มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การที่เราได้เห็นทรัพย์สมบัติเหล่านี้มันทำให้เรารู้ว่ามีอยู่จริงตามที่ตาบุญบอกมา ทั้งสองยืนนิ่งมองสมบัติที่อยู่รอบตัวสัมผัสถึงบางอย่างในที่แห่งนี้ ที่ทำให้เกิดความสงบแม้จะมีสิ่งของล้ำค่าอยู่มากมาย แต่พวกเขากลับรู้สึกว่ามันไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่พวกเขามีอยู่ในใจ ข้าคิดว่าพวกเราควรจะเก็บสมบัตินี้ให้เป็นเรื่องเล่าตลอดไปราวิกล่าว พลพยักหน้าเห็นด้วย ข้าก็คิดเหมือนกัน ในขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกัน แต่ในขณะนั้นเองเสียงวิญญาณในชุดขาวก็ดังขึ้นอีกครั้ง พวกเจ้าทั้งสองมีใจที่บริสุทธิ์ ข้าพึงพอใจในเจตนาของพวกเจ้าข้าจะแบ่งสมบัติเหล่านี้ให้เพื่อที่จะได้นำไปช่วยเหลือผู้คนจากการสร้างวัดสร้างโรงเรียนเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลแด่เจ้าของเก่า วิญญาณในชุดขาวปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับแสงสว่างที่ส่องสว่างรอบๆขุมทรัพย์พวกเขาไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่รู้สึกได้ถึงพลังที่ส่งผ่านมาจากวิญญาณนั้น จำไว้สมบัติที่แท้จริงคือการกระทำที่ดีไม่ใช่แค่สิ่งที่เราหามาได้ วิญญาณกล่าวแล้วค่อยๆหายไปท่ามกลางแสงสว่าง ทั้งสองยิ้มและพยักหน้าพร้อมกันพวกข้ารู้แล้ว และขอบพระคุณท่านด้วยครับ เมื่อการสำรวจเส้นทางและขุมทองคำเสร็จสิ้น พวกเขาตัดสินใจที่จะนำสมบัติที่ได้มาไปช่วยสร้างวัดสร้างโรงเรียนเพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นตามที่พวกเขาได้ตั้งใจไว้ และจะได้อุทิศบุญกุศลให้เจ้าของทองคำเหล่านั้น ด้วยตามประสงค์ของวิญญาณผู้เฝ้าทองคำ ข้อคิดจากตอนขุมทรัพย์แห่งบ้านขุมคำ ในชีวิตของเราทุกคนมีขุมทรัพย์มากมายที่อาจจะไม่ได้มาในรูปของทองคำหรือสมบัติที่เห็นได้ด้วยตาแต่เป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความดีงามความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และการกระทำที่มีเจตนาอันบริสุทธิ์ เมื่อเรามองไปที่สมบัติที่ถูกเก็บไว้ในบ้านขุมคำแม้จะมีความคุ้มค่าแต่การที่เรานำสิ่งเหล่านั้นไปใช้เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม เป็นสิ่งที่ทำให้สมบัตินั้นมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น การช่วยเหลือผู้อื่น และทำความดีนั้นเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ที่แท้จริงในชีวิตของเราเอง ดังคำที่วิญญาณกล่าวไว้ว่า สมบัติที่แท้จริงคือการกระทำที่ดีไม่ใช่แค่สิ่งที่เราหามาได้ ทุกคนสามารถเป็นผู้มีคุณค่าผ่านการกระทำที่ช่วยเหลือและแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่ผู้อื่นทุกๆ ความพยายามในการทำสิ่งที่ดีไม่ว่าจะเล็กน้อย หรือยิ่งใหญ่ จะกลับคืนสู่เราในรูปแบบของความสุขที่ยั่งยืนในจิตใจ การเดินทางครั้งนี้ของราวิและพลไม่เพียงแค่การค้นหาสมบัติ แต่ยังเป็นการเรียนรู้ในเรื่องการใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามความตั้งใจของตนเอง ทั้งนี้เพื่อส่งต่อความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ชุมชน และโลกที่เรามีส่วนร่วมอยู่ในนั้น